สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
หากันมาหาหน่อไม้ หาสับปะรด
<laughs> เออ
บักนัด
หาบังนัดเมืออ่างทอง บ่าวเคนจะไปธุระอ่างทองพรุ่งนี้เช้าจ้ะ
ครับ
น่าจะไป2-3 วันพอเลยเนาะ
นี่จ้ะ
ก็เลยมาเบิ่งบังนัดไปต้นพ่อต้นแม่จ้ะ
ฮักตัดแบบไหนสติ๊กนี่
นั่นแหละ ฮักออกก็ได้บ่ตัดกะ
ข้าเจ้า
นึกบ่าวเคนจะไปแบบนั้นก็ไปไหว้ได้เลยเด้
บ่ค่อยฮักได้แต่ว่า
ฮักเลย
ฮักบ่
ฮักเลยมันจะประหยัดพื้นที่
เนาะ
ตัดก็ได้
ตัดเอาดีกว่า
ตัดเอาหอยตัด
มันจะได้ไม่เสีย
ยายให้น้องสาวเพิ่นมา เก็บไปขายเบิดเลยเอาเขาย่างแถวหัน
เดี๋ยวอันเนี้ยบ่าวเคนกับสิหาเก็บเอาไปฝาก พ่อทองอยู่
ให้วัว
ให้วัว
พอแยกอีกกระสอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวบอกเคนสิแวะบ้านแม่ทองอยู่อยู่โคราชจ้ะ
แม่
แม่ว่าถ้าหน่วยมันเสียก็เอามาให้วัวก็ได้
โอ้ยหน่วยหันเดี๋ยวเขาค่อยเอาเนาะ
มันอยู่แถวพุทธนี่แบบนี้
นี่หน่วยแบบนี้
เพราะหน่วยมันก็เน่าถิ่นเขาติ๊กก็บ่มีเวลาจ้ะนี่เลย
เราจะเอาไปไอ้นั่นเอาไปให้
เน่าถิ่นเบิด
วัว
วัว
เลือกเอา
เบิดแล้วจ้ะบักนัดแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้คุณแม่
หมดแล้ว
ได้หา
คงมีคน
พอได้หาไปฝากไปต้อน
มาแวะเอาไป กินแน่ยายขายเบิดแล้วแน่ พอได้ฝากได้ต้นเนาะ
ยังอ่อนอยู่เนาะ
ใส่ ทำไมมีแต้มข้างล่างได้แล้วมันห่างเลย
ใช่ ตามันตึงเลยเนาะ
เอารถ มันบ่มีอ่อนแล้วมันนัดนานนะคะ มันมีแต่สิเบิดเลย
หวานเด้อเห็นแบบนี้ หวานแซ่บขนาด
น้อยเดี๋ยวเด้อบัดนี้เพราะมันเป็นหมากปลายไง เดี๋ยวเขาหาหน่อไปให้ พ่อนำเอาออกมาไว้แบบนี้ไปไว้ให้วัว
หน่อมันเขาค่อยย่างฮักได้หลายอยู่หน่อย
แม่น เพราะว่าหน่อ ไปให้พ่อปลูก พ่อทองจันทร์ปลูก
นี่หน่อเพื่อนแล้วค่อยมาหักเลย นี่หน่อหลายอยู่
หาเอาหมาก
ลูกปลาบางนัดหาของฝากของต้อน
นี่เด็กแบบนี้หน่อเนี่ยบอกเคสเราได้เด้อนี่ เดี๋ยว
หน่อเนาะนั่นแหละ
จ้าเดี๋ยวค่อยมา
เรากินเล็งไว้
เอาทีละอย่างเอาหน่อเอาหาเอาหมากก่อน
เราเดินหาไปแถวเอาเนาะ เราจะได้ไม่หลง
แม่น โอ้เบิดเลยเนาะมาแล้วก่อนหลายหลายเหมือนงัด
นะ
ก็ได้มีเวลามาเลยจ้ะโอเคสติ๊กจ้ะ
คนขายเรื่อยๆก็หมดแล้ว
เอาไว้แบบนั้นมันเสียเอาไว้ไปให้วัว เดี๋ยวก็ปล่อยให้มันเน่าถิ่น นี่หน่อแบบนี้ ไว้ให้วัวไปโยนไว้ร่องพุ้น
เดินไปทางที่
เลือกเอาหน่วยไหนกินได้จ้ะ เอาไปกิน หน่วยไหนกินไม่ได้ไปให้วัว เอาไปฝากแม่ทองอยู่พ่อมไปอ่างทองนำ
หน่อที่จะเข้าไปครับ
เน่าเบิด
สวยขนาดเลยครับ
มันหมากอ่อน
นี่เด้สวยเนาะหมากอ่อนแบบนี้นะ
สวยเลยดู
สวยมากเลยเหมือนดอกไม้เลย
มันกินได้เด้ถ้ามันแก่ก็
ได้ แก่แล้วทางแก่ฮะ
เอาดู ไม่ค่อยได้แล้วเนาะ
ตั้งเครื่องยังที่หลายอยู่ ไปไล่แถวได้ครับพวกนี้
เดี๋ยวสติ๊กซอยหามึงนัดน้ำบ่อเคนก่อน เดี๋ยวก็พาพี่น้องมาอันนี้ มาฮักเอาหน่อมัน
หน่อหลายเขาหรอ
เพื่อเอาไปปลูก แล้วก็มาเก็บ อย่างนะ มาเก็บหมากเน่า
เก็บหมักเน่าน้ำ
ไปให้วัว แรกๆผมมีทางนี้บ่มีแล้วเนาะ
ไม่ค่อยมี
โอ้ยเน่าเบิดจ้ะคุณ บ่มีอีกดูทางนี้ ปาล์มพี่สาว ลูกดกอยู่เด้อ <laughs> อีหยังนะ
อยู่ทุกๆคน
<laughs>
นี่เลยเต็มตัว
พากันขนออกมาจ้ะปนเลย
สุกมันเลย เหลืองเลย
เหลืองใบนี้สิหวานบ่แห้ง
ฉ่ำเลยแหละ
ต้องเอารุ่น
ฉ่ำน้ำมันต้องรุ่นนี้
นี้
ประมาณนี้
อย่างแซ่บ
ประมาณนี้ ก้นเหลืองๆไปแช่ มันที่มาคัดอยู่เสียก็หลายครับนี่แบบนี้
คือซอยกันหาเอามาปนกันเลยจ้ะ แบบ แยกออกไปให้วัวก็ต่างหากเอาไว้กินก็ต่างหากปนกันมาแต่มาเดี๋ยวเรามาแยกข้างนอกเนาะ
มานั่งเลือก
ที่มีจุกนี่แสดงว่าสิเอาไว้กินจ้ะ ที่บ่มีจุกแสดงว่าเอาไว้ให้วัว
ชิมหน่อยได้ดีสติ๊ก เนี่ยอย่างนี้ซ้ำมันเอาไว้นะครับ
สติ๊ก สติ๊กกินหนวดแบบนั้นอ่ะ
แบบใด
นั่นอ่ะ
แบบนี้
จ้า ปอกพี่น้องเบิ่งเด้อ บ่ต้องเสียดายเด้อปอกแบบสวนสับปะรดเจ้าของสวนนั่นน่ะปอกในใด <laughs> คือยายปอกจับจับจับ ยายบ่อยู่เด้อจ้ะ วันนี้หัน เตรียมถิ่มเลยพี่น้องบ่เอาเลยไส้นี่ขายก็บ่เป็นราคา
ขายก็ไปได้
ส่วนมากก็จะมีคนมาเก็บเอาไปกินเนาะถ้าคนบ่เก็บก็ถิ่มจ้ะ
นี่ เน่าที่เบิด
เน่าทิมเบอร์เท่าที่ย่างเนี่ยค่ะไม่ที่หน่วยใหญ่ๆ บอกเพียงสติ๊กกับบ่มีเวลาพี่น้องว่ะเอาไปกวนโอ้ยพี่น้องเอ้ยเวลาสี นอนเว้นยังบ่มี <laughs> เป็นหมุนหมุนงาน
เฮามาอยู่บ้านใหม่นำแหละ
เนาะ
ทุกอย่างเฮาก็ยังบ่ทันพร้อม
ยังมันหลายๆอย่างที่เฮายังบ่ลงโต
ใช้คำว่าบลุงโต
ปาดออกเลยที่เป็นตาตานะ เสียดายเด้อหั่นเนาะ ส่วนเจ้าของสวนสับปะรดเขาบ่เสียดายเด้อ
มันหวานแซ่บเลยนี่ เสียดายที่เก่าแหละ
เบิ่งเด้อความฉ่ำ นี่จ้ะนี่ความฉ่ำได้ถ่ายใกล้ๆน้องเบิ่งนี่ มันจะหวานมาก
หวานนี่ดี
สายน้ำผึ้งอ่ะชื่อมันนะบอกเคสนี่พึ่งดู ยุงจุ๊บ กินน้ำเน่น้ำลายแตกน้ำ ยับมาห่มๆกินนะพ่อใหญ่ ความฉ่ำ
น้ำห่วงเลย
โอ้โหคน ความฉ่ำพี่น้องเอ้ยความหวานไม่ต้องเว่าถึงปีหน้าเด้อค่อยคุยกันใหม่
ปีหน้า
สิรับออเดอร์ตัวหัวปีใกล้สิซุกเลย อือหือ
ยอด
ไปกินแล้วว่าโบหวานค่ะกินน้ำตาลเด้อจ้ะบัดนี้ค่ะ
ปีหน้า
ลองน้ำตาลนิดนึง
ปีหน้าเขาต้องจัดการใหม่แต่งใหม่อยู่ครับเนี่ย
ปีนี้เห็นยายจัดการเฮายังบ่ยุ่งนำเนาะ
บ่ทันแล้ว
ยายเพิ่นขายเองจ้ะ
ปีหน้าค่อยช่วย
เพิ่นมีน้องเพิ่นมารับ ไปขายให้เนาะ
แม่น
ปีนี้ค่ะแต่ปีหน้าเดี๋ยวสิรับให้ยาย
หมดแล้วแต่ว่ารอบนี้ มันเสียหมดแล้ว
เสียบะ
บ่ ว่าพื้นหนาในต้นเพิ่นหนา
อ๋อ
มันเป็น ไม่ได้บุ
อีกไงอีกไง แต่ถ้าจะให้แซ่บนี่ยายบอกว่าอย่าเอาหน่วยเหลืองกินให้กินหน่วยเขียว
มันเขียว หวานพอดี
มันจะหวานอมเปรี้ยว
อันนี้หวานอย่างเดียวเลย แซ่บเลย กินหมดหน่วยแล้ว มันแซ่บเนาะ
ตัวเล็กก็มากมาก
แม่น
ป่องให้คุ้มมือมือละหน่วย
เพิ่นมากิน ยอดแซ่บ
อบอ้าวเนาะยังฝนสิตกอีกอยู่นี่
บ่มีแดดเลยมื้อนี้ หาแดดบ่เห็นเลย
แต่ร้อนมาก
แต่อบอ้าวครับจักกะอ้าวเฮ็ดปวก
ลาพี่น้องก่อนแบบเพียได้ของฝากของต้อนแล้วจ้ะนี่
ให้กินจะให้แซ่บแล้ว
หมากที่มันเสีย เอาไปโคราชไปให้วัวแม่บอกว่าอย่าถิ่มมันเก็บมาให้แม่ไปให้วัว แล้วก็หน่อไปให้พ่อปลูก แล้วก็หน่วยที่ยังกินได้อาจจะหน่วยบ่ใหญ่แต่ยังกินได้ก็เอาไปฝากแม่ทองอยู่แล้วก็เอาไปฝากพ่อแม่อยู่อ่างทอง นี่จ้ะ คราวนี้บอกเพียงสิกลับมือเอารถยนต์มาขนได้ป่ะนี่ เอามอไซค์มาตอนแรกสติ๊กว่าฝนตกมันจะเป็นขี้ตมบัดมาแล้วโอ้
บ่ได้
ดินแห้งอยู่
พอได้กินอยู่แบบนี้หวานแซ่บอยู่ครับ
จ้า
แต่หน่วยมันตกไส้แล้วเนาะ
แม่น
เหลือสั้นนี้ละ หน่วยใหญ่หมดแล้วครับ เอาเนาะเดี๋ยวเราสิพากกิจการตรงนี้ต่อครับ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า